ต้องมีการหู
แดงตีผีนะ
เค
เขากองผมเนี่ย
วะเอาออกคือเอา
สวัสดีครับผมนายกิตมุกโสวันโต
ผมนายนันดาปตาทยัง
วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาสำรวจลงพื้นที่ฟาร์มปลานาเชือกนะครับ ครับ
ยางมาได้ตลาดบ่
เดินเรือ
เดี๋ยวก็ใช้เห็นทั้งในรอบๆเลยรอบ
โอเค
แซงกันดีกว่าต้องตัด
ฮะ
ตรงนี้ไม่บอกเลย
เอาเบิดจี เอาเบิดจี
มึงเดี๋ยวบอกครูไปบางเพียนเลย
บ่
มันจะไปดู ไปที่หลาย
ปลาดุกปลาดุก
ตายยังก่อน ปลาวุ้นนั่ง
กูรู้วะ
ยังสั่น
ถึงไม่ให้ใจเลย
มึงเห็นกี่
มันเรือ เดี๋ยวลงไป
อันนั้นบ่
เพื่อนเอาเลยเอาเลย
สำหรับช่องทางการจำหน่ายนี่เฮ็ดจังไดครับ
ก็คือเฮาขึ้นมาก็คือรอลูกค้ามารับที่ฟาร์ม ค่ะเฮาก็จำหน่ายทั่วไปน่ะลูกค้าเข้ามาเฮาก็บริการ ดูแลลูกค้าเพิ่นเข้ามาถามไถ่ว่าเพิ่นจะต้องการอันใด ต้องการปลาหยัง ถามเพิ่นเพิ่นอยากได้อันใดเฮาก็เพิ่นอยากได้เฮาก็เอาให้เพิ่น จ้ะ
การขายช่วงโควิดมีการจัดการจั่งใด
ก็มีการจัดการหมายถึงการกับเกี่ยวกับโรคแม่นบ่เฮาก็ป้องกันน่ะจ้ะเฮาก็มี เจลล้างมือ ยาฆ่าเชื้ออิหยังล่ะเจลแอลกอฮอล์ใส่แมสจ้ะเฮาก็ป้องกันแบบนี้
ใส่แมส
ลูกค้ามาแต่ช่วงโควิดน่ะเฮาก็แนะนำให้ใส่หน้ากากถ้าบ่มีเฮาก็เอาให้เพิ่นจ้ะ
วิธีการรักษาและการดูแลฟาร์ม
ก็ดูแลก็เฮาก็ดูแลแบบทำความสะอาดดูแลปลาน้ำสกปรกบ่ถ้าน้ำสกปรกเฮาก็ถ่ายเทออกเฮาก็เปลี่ยนปลาน้ำเอาน้ำออกเอาน้ำเข้าใหม่ ดูแลบ่ให้ปลามันตายถ้าตายเฮาก็ดูแลว่าตักออกว่าปลาเฮาเป็นหยังสาเหตุญ้อนหยังน้ำเน่าน้ำเสียบ่แค่นั้น เสียถึงขนาดนั้นเพียงเขาระบายน้ำวนลงบ่อปุ๊บน้ำไม่เขากับมามันสิวนกันไปเขาก็สามารถกระจายน้ำใช้ได้เพราะมันบ่น้ำเขาไม่ได้เป็นน้ำเน่าน้ำแต่เป็นเขาเป็นลูกแรงลูกปลาไม่ใช่ลูกปลาใหญ่ที่ทำสกปรก ของเขาเป็นแรงเห็นปะ มันสะอาดมันไม่กิน ถ้าในบ่อของเขาจะเนี่ยบ่อเนี่ยสมควรจะเปลี่ยนเขาก็ระบายลงนี่ปุ๊บมันก็ไหลลงบ่อของเขามันเห็นเวียนกันอ่ะมันเห็นกลับมาเป็นน้ำดีเขาก็ได้ใส่ที่เรา วิธีการ
เบิดแล้ว
หมายถึงมันคงแข็งแรงหมายถึงโครงสร้างฟาร์มหรือว่าทำไม
ขายดีเลยจั่งใด
จ้าก็ขายไปเรื่อยๆกับลูกค้าประจำส่วนมากกับลูกค้าประจำลูกค้าขาจร ก็มีปะปนกันไปส่วนมากกับลูกค้าประจำ ลูกค้าขาจรก็มากก็มีคือกันจ้ะ
แล้วก็สิมีแผนรับผิดชอบต่อสังคมแบบใด
รับผิดชอบแบบใดในด้าน
ครับ
สังคมต่อสังคมแบบใด
แผนรับผิดชอบอิหยัง
ครับสำหรับ
เป็นชาวปานครับ
ชื่อฟาร์มนะครับมีชื่อว่า
ร้านนาเชือกพันปลาจ้า
ชื่อเจ้าของครับ
นายอุดมศักดิ์ศรีศิลา
ครับมีช่องทางการติดต่อทางไหนครับ
ก็เบอร์โทรจ้ะ
ครับสำหรับโครงสร้างของฟาร์มครับมีอย่างไงครับ
ก็เป็นไม้กับเหล็กเท่านั้นจ้ะ โครงสร้างตามที่เห็น
ครับแล้วก็ขั้นตอนการเฮ็ดฟาร์มครับ
ก็ เขาก็เริ่มทำความสะอาดบ่อเรียบร้อยเขาก็เพาะปลาแล้วก็ลงอนุบาลเขาก็ต้องมีบ่อเพาะฟักบ่อเพาะฟักเพาะฟักน้ำถึงเวลาเขาก็เพาะฟักแล้วก็ลงอนุบาลพออนุบาลถึงเวลาฤดูขายเขาเอาขึ้นมาขายบ่อแปลงอ่างซีเมนต์